โดนัทนุ่มๆ อร่อยๆ สักชิ้นหนึ่งไหมคะทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวปั้นแป้ง Channel นะคะ วันนี้พี่แขกจะพาทุกคนมาทำโดนัทจิ๋วค่ะ ซึ่งพี่แขกเคยทำคลิปนี้ไว้แล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่านานแล้วก็ได้มีการดัดแปลงสูตรของพี่แขกเนี่ยเพิ่มเติมมาอีกนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ เมนูนี้ทุกคนห้ามพลาดเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาแบบหน้าไทยๆหน่อยนะคะ ทุกคน วันนี้พี่แขกจะโรยเป็นหน้าฝอยทองนะคะ แล้วก็ โรยหน้าด้วยมะพร้าวค่ะ เดี๋ยวเราไปทำโดนัทจิ๋วขายกันเลยค่ะ อย่าลืมดูคำนวณต้นทุนท้ายคลิปด้วยนะคะทุกคน ไปเลย เราจะใช้ไข่ไก่เบอร์ 3 3 ฟอง แล้วก็น้ำตาลทราย 100 กรัมค่ะ แล้วก็มี SP นะคะ 10 กรัมค่ะ แล้วเราก็ตีนะคะ ก็ ตีด้วยความเร็วสูงนะคะ พอเราตีเขาเป็นริ้วๆแบบนี้นะคะ เราก็ ลดความเร็วนะคะ เดี๋ยวมาดูเนื้อก่อนนะคะ เนี่ยเขาจะมีความเหนียวนะคะ แบบนี้นะคะ เขาจะไม่ไหลลงนะคะ เนี่ยจะเป็นแบบนี้ เราก็ใส่นมสดลงไปเลยค่ะ นมสด 110 กรัม แล้วก็ตีด้วยความเร็วสูงค่ะ จะเห็นว่าเขาเป็นริ้วๆร่องแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองปิดเครื่องนะคะ ลองปิดเครื่องและเช็คเนื้อดูค่ะ นี่ ตีให้เขาเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยตั้งยอดอ่อนนะคะ เนี่ย เวลาเรายก ตะกร้อขึ้นเนี่ยเขาก็ไม่ไหลลงนะคะ คงค้างอยู่แบบเดิมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะร่อนแป้งค่ะ ก็จะมีแป้งเค้ก100 กรัม แป้งเค้ก100 กรัม แป้งอเนกประสงค์ 60 กรัม นมผง 20 กรัม ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะทุกคนนมผง เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา ผงฟูครึ่งช้อนชา แล้วก็ ร่อน แล้วเราก็ใส่เกลือสักเล็กน้อยนะ สักประมาณ1หยิบมือนะคะ ใส่กลิ่นวานิลานะคะ ครึ่งช้อนชา เสร็จแล้วเราก็ใช้ตะกร้อวนๆก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแป้งเขาจะฟุ้งนะคะ เราจะใช้ความเร็วต่ำค่ะ เนี่ยนะคะ ตีแป๊บเดียวนะคะ แค่พอให้แป้งเขาเข้ากันค่ะ เมื่อตีเข้ากันนะคะ เราตีแค่นิดเดียวนะคะ แค่พอแป้งเขาเข้ากันค่ะ เราก็จะใส่เนยละลายนะคะ วันนี้พี่แขกใช้มาการีนหรือว่าเนยเหลืองนะคะ 50 กรัมค่ะ ให้ทิ้งให้เขาเย็นก่อนถึงจะเอามาใช้ได้ค่ะ แล้วก็มีน้ำมันพืช 50 กรัม เสร็จแล้วเราก็ใช้ความเร็วต่ำค่ะ ตีให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราก็ปาดหน่อยนึงนะคะ แล้วเราก็ปาดอ่างผสม เสร็จแล้วใช้ความเร็วต่ำค่ะ ตีแค่ให้เขาเข้ากันพอนะคะ นี่พอแล้วค่ะ ปิดเครื่อง เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตีเสร็จแล้วเนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีความข้นแล้วก็เหนียวนะคะ เดี๋ยวพี่แขกจะเอาไม้พายนะคะ จิ้มให้ดูเนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เลย นะคะ เดี๋ยวเราไปหยอดโดนัทกันนะคะ เราก็วอร์มเตาเลยนะคะ วันนี้พี่แขกใช้เตาหลุมตื้นแบบนี้นะคะ คือหลุมตื้นเนี่ย คือเขาสุกไวนะคะ ถ้าใช้หลุมลึกอ่ะ บางทีเราต้องใช้ระยะเวลาในการ อบนานนะคะ ก่อนหยอดเราก็ทาน้ำมันสักเล็กน้อยนะคะ อันนี้เตาเขาใช้ได้แล้วแหละ แต่ว่า พี่แขกจะทาน้ำมันซ้ำอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เสร็จแล้วทาน้ำมันเสร็จเราก็ปิดค่ะ รอให้เขาร้อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ถึงจะมาหยอดกันค่ะ ตอนนี้ร้อนแล้วนะคะ เปิดฝาแล้วก็ เอาทิชชู่นะคะ พับหนาๆหน่อยนะคะ ระวังโดนมือเพราะว่าเตาเขาร้อนค่ะ ก็ซับๆขึ้นมานิดนึงนะคะ พอซับเสร็จนะคะ เราก็ บีบเลยค่ะ จะลองอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวพี่แขกจะลองอีกครั้งหนึ่ง ลองเตาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ปิดฝา เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ว้าว เขาสุกแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีนะคะ รอบนี้พี่แขกก็จะบีบให้เต็มเตาเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเขาสุกยัง ค่อยๆแง้มดูก่อนก็ได้ค่ะ สุกแล้ว เนี่ยถ้าเตาบางทีเตาเราใช้นานนะคะ ที่เขาเคลือบไว้อาจจะมีเสื่อมสภาพนะคะ ถ้าติดแบบนี้นะคะทุกคนติดแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย เรายังไม่ต้องทำอะไรนะคะ ปิดฝาค่ะ ให้เขาร้อนนะคะ เราก็ทิ้งเขาไว้ สักระยะหนึ่งนะคะ เรากะว่าให้ส่วนตรงที่เขาติดเนี่ย ไหม้นะคะ ไหม้แล้วก็ ร่อนออกนะคะ เราก็จะทำการเช็ดค่ะ ควันขึ้นแล้วเราก็บีบเลย อันนี้จะใส่ฝอยทองนะคะ เราก็ไม่ต้องบีบเต็มมากนะคะ พร่องๆนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเขาใส่ฝอยไปเขาจะไปกดอันนี้อีก ใส่เสร็จก็ปิดฝา เดี๋ยวเราลองมาแอบดูกันนะคะ ว่าเขาสุกหรือยังอ๋อติด โอ้ สุกแล้วค่ะทุกคน ไม่ต้องตกใจนะคะ ว่าเขาหายไปไหน เขาอยู่ข้างบนค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรารีบแคะกันดีกว่าค่ะ อันนี้เราลองมาหยอด เดี๋ยวอันนี้พี่แขกก็จะหยอดเป็นมะพร้าวอบแห้งนะคะ ยี่ห้อนี้แบบหอมมากๆเลยค่ะทุกคน มะพร้าวอบแห้งก็หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปนะคะ ปิดเลย เดี๋ยวลองแง้มดูก่อนนะคะ ว้าว สุกแล้วค่ะทุกคน เขาอาจจะดูแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ มันกระดำกระด่างแต่จริงๆแล้ว อร่อยมากค่ะ เพราะว่าเขาจะหอมมะพร้าวอบมากๆเลย นะคะ ว้าว สุกแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ครบเวลาแล้วนะคะ เราลองมาเปิดกัน ถ้าแบบเขายังไม่สุกเพื่อนๆก็อบ โอ้โห เตานี้สวยมากๆเลยค่ะทุกคนสีสวยนะคะ สีกำลังดีเลย เดี๋ยวเรามาดูเนื้อโดนัทกันนะคะ อันนี้สูตรนี้นะคะ นุ่มข้ามวันข้ามคืนเลยนะคะ 3 วันก็ยังนุ่มอยู่นะคะ เขาจะนุ่มนะคะ รสชาติอร่อยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูส่วนของต้นทุนกันบ้างค่ะ วันนี้พี่แขกคิดเฉพาะ ตัวเนื้อของโดนัทนะคะ ไม่ได้รวมท็อปปิ้ง ไม่ได้รวมค่าน้ำค่าไฟนะคะ ต้นทุนเนื้อขนมอยู่ที่ 35.95 บาทค่ะ ถ้าเป็นเตาหลุมตื้นอย่างนี้นะคะ เราจะหยอดได้ประมาณ 50 ชิ้นค่ะ ต้นทุนต่อชิ้นอยู่ที่ประมาณ 72 สตางค์นะคะทุกคน ส่วนเพื่อนๆที่ถามว่าพี่แขกขายยังไงนะคะ พี่แขกขายอยู่ที่ 8 ชิ้น 20 บาทค่ะ เพื่อนๆสามารถไป ดัดแปลงยืดหยุ่นได้นะคะ ตามความพอใจของเราค่ะ
พี่แขกก็ขอแนะนำกล่องนะคะ ถ้าจะใส่แบบพี่แขกก็พี่แขกใช้กล่อง TP17 ค่ะ
ก็จำนวน 8 ชิ้นนะคะ
อาจจะมีสีที่แบบเสมอกันบ้างไม่เสมอกันบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติของเตาโดนัทนะคะทุกคน พี่แขกก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่ อยากทำขนมชื่นชอบการทำขนมหรือว่าอยากมีรายได้เสริมนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ วันนี้พี่แขกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย